Accordingly before starting the investigation. Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
เดี๋ยวไปส่องกระจกเหมือนเดิมไหมเนี่ย ฮะฮะ อ้าว เมื่อกี้เบียร์พูดว่าไงนะ ฮะทำไมอ่ะ เออชิบหายแล้ว
ผีอยู่โบสถ์
พลอยรู้ได้ไงอ่ะ
รู้เดี๋ยวสองตัวนี้ก็ตายแล้ว
บ้าไม่ใช่โบสถ์ผมกำลังส่องดูที่บอกว่าชิบหายนี่คือ ตรงไหนวะ <laughs> เบียร์มาส่องอีกคนสิ มันเห็นประตูเหมือนเป็นประตูใต้ดินเนี่ย อันนี้ส่องไปทีนึงสติผมลดไปเท่าไหร่อะพลอย
30
คลิกเดียว30เลย เดี๋ยวฝากเบียร์มาส่องอีกคน เดี๋ยว ห้องมา ชิบหายเบียร์มันมีโคตรหลายห้องเลยแม่งเขียนอะ
เพราะขนาดห้องโบสถ์ยังมีไม้กางเขนเล็กเลยอะ
คือห้องที่มีไม้เขียนเล็กมันมีทั้ง male wing female wing แล้วก็ทั้งใต้ดินทั้งสองห้องก็มีเหมือนกัน สามอันมีประมาณ4ห้องครับที่มี3อัน ก็คือทางที่เบียร์ไปแถวฝั่งนั้นมี2ห้องแล้วก็ฝั่งซ้ายมีอีก2ห้อง
ออกโกรอบนี่
โอเคเบียร์เจอแล้วนี่อ่ะ freezing กับ ghost orb อีกแล้วเหรอ เออกูรู้แล้วว่ามึงอยู่ Freezing กดออฟ
ดอท
อ่ะครบแล้วนี่ไปกลับไป
ยูเล
ครบอย่างรวดเร็ว
หมด รายอาทิตย์ไม่เล้าใจพอ
<laughs>
เออปิดเลยไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ฆ่าตัวตายทีได้ไหม
ถึงแล้วเนี่ย ให้กัดลิ้นตรงหน้าประตูเลย เออแต่เบียร์พูดถูกเรื่องยูเรนะ ที่เบียร์รู้
อะไรลุงชอบกัดลิ้นตรงหน้าประตูเหรอ
ฮะ
ลุงชอบกัดลิ้นตรงหน้าประตูเหรอ
What
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
เออ
ฮะ บ้ากามอะไรวะ